ยาสุโอะคือบุรุษชาวไอโอเนียผู้เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ และเป็นนักดาบผู้แคล้วคล่องว่องไว ซึ่งสามารถใช้พลังวายุฟาดฟันศัตรู ชายหนุ่มผู้หยิ่งทะนงผู้นี้ถูกกล่าวหาว่าฆ่าอาจารย์ของตัวเอง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำเช่นนั้น แต่ยาสุโอะก็ไร้หนทางไม่อาจพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง และจำต้องสังหารพี่ชายของเขาในการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว เมื่อเวลาผ่านไปฆาตกรตัวจริงก็ถูกเปิดเผยในที่สุด และพี่ชายของเขาก็ได้ฟื้นคืนชีพจากความตาย แต่ทว่ายาสุโอะกลับไม่สามารถทำใจให้อภัยตนเองสำหรับทุกสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ตอนนี้เขาพเนจรท่องไปทั่วโลก โดยมีเพียงสายลมเป็นเครื่องนำทางดาบของเขา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของยาสุโอะผู้ไม่ได้รับการอภัย แชมเปี้ยนที่คนไทยนิยมเล่นเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าครองแชมป์มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ตัวนี้ถูกปล่อยออกมาให้เล่นกัน เชื่อไหมว่ายาสุโอะเนี่ยยังคงเป็นตัวละครที่คนมักจะมองว่าเป็นตัวโกงที่สุดในเกมนะครับเพราะเขาเนี่ยสามารถ1ต่อ5ได้สบายๆถ้าเขาเกิดในเกมนะครับแต่เอาจริงเนี่ยตัวละครนี้นะครับมันไม่ได้เก่งตามที่หลายคนคิดหรอกนะครับผมยิ่งในยุคนี้แล้วเนี่ยมีตัวที่เล่นง่ายกว่า และมีตัวที่เอาชนะยาสุโอะได้สบายๆหลายตัวเลยครับในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าตัวนี้นะครับมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจพอตัวเลยครับมีส่วนร่วมในหลายเหตุการณ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่น็อกซัสบุกไอโอเนียตอน Spirit Blossom และล่าสุดก็ตอนที่ปล่อยตัวอย่างเกม Ruined King ออกมานี่แหละครับไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรมากมายกับตัวนี้ขนาดนั้นนะครับเพราะเขาเนี่ยถึงขนาดชุบชีวิตพี่ชายเขาขึ้นมานะครับแถมทำให้มี skill ที่สามารถเล่นได้กับยาสุโอะได้ดีมากอีกด้วยเรามาฟังเรื่องราวของยาสุโอะนักดาบผู้ที่ไม่ได้รับการอภัยกันเลยดีกว่า เมื่อตอนเป็นเด็กยาสุโอะมักจะเชื่อสิ่งที่คนอื่นๆในหมู่บ้านพูดเกี่ยวกับตัวเขา นั่นก็คืออย่างดีที่สุดเขาก็เป็นเพียงวิจารณญาณที่ผิดพลาด และอย่างแย่ที่สุดก็คือเขาคือความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ เช่นเดียวกับความเจ็บปวดส่วนมาก ในนั้นก็มีความจริงบางอย่างอยู่ แม่ของเขาเป็นหญิงม่ายซึ่งมีลูกชายวัยเด็กอยู่แล้วหนึ่งคน ในตอนที่ชายซึ่งจะกลายมาเป็นพ่อของยาสุโอะผ่านเข้ามาในชีวิตของนางราวกับสายลมฤดูใบไม้ร่วง และก็เช่นเดียวกับฤดูแสนเหงานั้น เขาได้จากไปอีกครั้งตั้งแต่ฤดูหนาวของไอโอเนียยังไม่ทันแผ่เข้าปกคลุมครอบครัวเล็กๆนี้ แม้ว่าโยเนะผู้ที่เป็นพี่ชายต่างบิดาของยาสุโอะจะเป็นทุกอย่างที่แตกต่างจากยาสุโอะทั้งน่าเคารพ รอบคอบ และมีมโนธรรม แต่ทั้งคู่กลับสนิทสนมตัวติดกันชนิดที่แยกจากกันไม่ได้ เมื่อเด็กๆคนอื่นแกล้งยาสุโอะโยเนะจะคอยช่วยปกป้องเขาเสมอ แม้ยาสุโอะจะขาดความอดทน แต่เขาก็มีนิสัยแน่วแน่มุ่งมั่นมาชดเชย เมื่อโยเนะเริ่มฝากตัวเป็นศิษย์ฝึกหัดที่สำนักดาบชื่อดังของหมู่บ้าน เด็กน้อยยาสุโอะก็ตามไปรออยู่ด้านนอกสำนักท่ามกลางสายฝนฤดูมรสุมจนกระทั่งบรรดาอาจารย์ใจอ่อน ยอมเปิดประตูให้โอกาสเขา ยาสุโอะแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความหงุดหงิดให้บรรดาเพื่อนใหม่ร่วมสำนักของเขาเป็นอย่างมาก เขาเป็นศิษย์เพียงคนเดียวที่ซึ่งผู้เฒ่าซูมายอดปรมาจารย์แห่งวิชาดาบวายุในตำนานคนสุดท้ายให้ความสนใจ ผู้เฒ่าเล็งเห็นศักยภาพของยาสุโอะแต่ทว่าลูกศิษย์ผู้หุนหันพลันแล่นกลับปฏิเสธไม่รับการสอนวิชาจากเขา และยังคงนิสัยพยศคะนองดั่งพายุหมุน โยเนะร้องขอน้องชาย ให้ละทิ้งความหยิ่งทะนงตน และได้มอบเมล็ดต้นเมเปิลซึ่งเป็นบทเรียนขั้นสูงสุดว่าด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของสำนัก โดยให้น้องชายเป็นของขวัญเช้าวันรุ่งขึ้น ยาสุโอะตกลงยอมรับตำแหน่งศิษย์และผู้คุ้มกันส่วนตัวของผู้เฒ่าซูมา เมื่อข่าวเกี่ยวกับการรุกรานของน็อกซัสแพร่มาถึงสำนักดาบแห่งนี้บางคนก็เกิดแรงบันดาลใจจากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ที่พลาซิเดียมแห่งนาโบริและในไม่ช้าหมู่บ้านแห่งนี้ก็ต้องสูญเสียบรรดาผู้ที่มีความสามารถยาสุโอะอยากใช้ฝีมือดาบของเขาร่วมรบในศึกครั้งนี้แต่เขากลับถูกสั่งให้อยู่ที่สำนักและปกป้องเหล่าผู้เฒ่าทั้งที่เพื่อนร่วมสำนักและพี่ชายของเขาเดินทางไปร่วมต่อสู้การรุกรานครั้งนี้ลุกลามกลายเป็นสงครามในคืนหนึ่งซึ่งฝนกระหน่ำเสียงกลองบอกสัญญาณเคลื่อนทัพของน็อกซัสดังข้ามมาจากอีกหุบเขาหนึ่งในที่สุดยาสุโอะละทิ้งหน้าที่ของตนเองด้วยความเชื่ออันโง่เขลาว่าจะสามารถพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ได้แต่เขากลับไม่พบการต่อสู้ใดมีเพียงสุสานที่เต็มไปด้วยซากศพของทั้งชาวน็อกซัสและไอโอเนียกลาดเกลื่อนบางสิ่งที่เลวร้ายและผิดธรรมชาติได้เกิดขึ้นที่นี่บางสิ่งที่ดาบเพียงเล่มเดียวไม่อาจหยุดยั้งได้ดินแดนแห่งนี้เองก็ดูเหมือนจะมัวหมองแปดเปื้อนมลทินเพราะสิ่งนั้นหลังจากตั้งสติได้ยาสุโอะก็กลับไปที่สำนักดาบในวันรุ่งขึ้นแต่เขากลับถูกล้อมโดยเหล่าศิษย์ที่เหลือซึ่งถือดาบพร้อมไว้ในมือผู้เฒ่าซูมาเสียชีวิตแล้วและยาสุโอะถูกกล่าวหาไม่ใช่เพียงแค่ว่าละทิ้งหน้าที่เท่านั้นหากแต่ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรด้วยโดยตระหนักขึ้นมาในใจว่าฆาตกรตัวจริงจะลอยนวลไม่ถูกลงทัณฑ์หากเขาไม่รีบลงมือโดยไวยาสุโอะจึงต่อสู้เพื่อหนีออกมาแม้จะรู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้มีแต่จะยิ่งตอกย้ำว่าเขาทำความผิดจริงตามที่ทุกคนสงสัยตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้ร้ายหนีคดีในไอโอเนียซึ่งถูกแบ่งแยกด้วยสงครามยาสุโอะตามหาเบาะแสที่อาจนำพาให้เขาได้พบฆาตกรตัวจริงตลอดเวลานั้นเขาถูกตามล่าโดยอดีตพันธมิตรและจำต้องต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตรอดหรือไม่ก็ต้องตายนี่คือราคาที่เขาเต็มใจยอมจ่ายเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนจนกระทั่งเมื่อเขาถูกตามล่าโดยบุคคลที่เขาหวั่นเกรงที่สุดซึ่งก็คือโยเนะผู้เป็นพี่ชายของเขานั่นเอง โดยเกียรติยศที่ยึดมั่นทั้งคู่เดินวนรอบกันเมื่อดาบของพวกเขาปะทะกันในที่สุดพลังเวทวายุของยาสุโอะสามารถกำราบดาบคู่ของโยเนะได้และด้วยการฟาดดาบเหล็กเพียงครั้งเดียวชายผู้ถูกเนรเทศก็ฟันร่างพี่ชายของตนเองเขาอ้อนวอนร้องขอการอภัยแต่คำสุดท้ายก่อนตายของโยเนะกลับเป็นการพูดถึงวิชาวายุซึ่งใช้สังหารผู้เฒ่าซูมาและบอกว่ามีเพียงน้องชายของเขาเท่านั้นที่จะรู้วิชานี้ได้จากนั้นเขาก็นิ่งเงียบและจากไปก่อนที่จะทันได้อโหสิกรรมใด ยาสุโอะผู้ไร้ทั้งอาจารย์และพี่ชายได้ออกเดินทางไปตามดินแดนเทือกเขาด้วยใจที่ไร้ความสงบและความเจ็บปวดอันเกิดจากสงครามและความสูญเสียเขาคือดาบที่ไร้ปลอกห่อหุ้มท่ามกลางหิมะนั้นเขาได้พบทาริยานักเวทศิลาชาวชูริมาผู้หนีทัพน็อกซัสยาสุโอะมองเห็นบุคคลที่ไม่น่าจะเป็นศิษย์ได้ในตัวนางและมองเห็นบุคคลที่ยิ่งไม่น่าจะเป็นอาจารย์ได้ในตัวเขาเขาได้สอนวิถีพลังเวทแห่งธาตุและลมขัดเกลาหินผาให้นางและในที่สุดตัวเขาเองก็ได้น้อมนำคำสอนของผู้เฒ่าซูมามาปฏิบัติโลกของพวกเขาเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับจักรพรรดิเทพแห่งชูริมากำลังเรืองอำนาจ ยาสุโอะและทาริยาจึงแยกย้ายกันไปตามทางของตน และเขาก็ได้มอบเมล็ดต้นเมเปิลที่เป็นดั่งสมบัติล้ำค่าให้นางเป็นของขวัญ ตอนนี้เขาได้เรียนรู้บทเรียนนั้นแล้ว ในขณะที่ทาริยาเดินทางกลับไปที่ดินแดนทะเลทรายบ้านเกิด ยาสุโอะก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านของเขาด้วยใจมุ่งมั่นที่จะแก้ไขความผิดพลาดของตนเอง และตามหาฆาตกรตัวจริงที่สังหารอาจารย์ของเขา ในโถงสภาคณะผู้พิพากษาซึ่งล้อมรอบกำแพงหิน ได้มีการค้นพบว่าการตายของผู้เฒ่าซูมานั้นเป็นอุบัติเหตุอันเกิดขึ้นจากน้ำมือของชาวน็อกซัสผู้ถูกเนรเทศ ซึ่งมันที่รู้จักกันในนามริเวนและนางก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นั้น แต่ถึงกระนั้นยาสุโอะก็ยังไม่อาจอภัยให้ตนเองที่ละทิ้งอาจารย์ไป หรือที่ยิ่งเลวร้ายกว่านั้นก็คือการที่ท้ายที่สุดแล้วทางเลือกนั้นได้นำไปสู่ความตายของโยเนะ และแล้วยาสุโอะได้เดินทางไปเทศกาลวิญญาณผลิบานในเวเล แม้จะหวังไว้เพียงน้อยนิดว่าพิธีกรรมเยียวยานี้จะช่วยคลายความหมองใจให้เขาได้ณที่นั่น เขาได้ปะทะต่อสู้กับอสุรกายร้ายที่พยายามจะเขมือบเขา มันคืออสัคนาซึ่งกัดกินความเจ็บปวดและความเสียใจของเขาเป็นอาหาร แต่ทว่ามีชายสวมหน้ากากคนหนึ่งได้เข้ามาขัดขวางและฟาดฟันอสุรกายตัวนั้นด้วยความกราดเกรี้ยวอันชอบธรรม และยาสุโอะก็ตระหนักความจริงว่าเขารู้จักชายผู้นี้ เขาคือโยเนะนั่นเอง ด้วยใจคาดไว้อย่างเต็มเปี่ยมว่าพี่ชายจะต้องมาแก้แค้น ยาสุโอะจึงประหลาดใจเมื่อโยเนะปล่อยเขาให้รอดชีวิตไป โดยมีเพียงคำพูดอันขมขื่นเอื้อนเอ่ยออกมา เนื่องจากแดนปฐมภูมิไม่เหลืออะไรแล้วสำหรับเขา ยาสุโอะจึงเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ แม้เขาจะไม่รู้ว่ามันจะนำพาเขาไปที่ใด ความรู้สึกผิดของเขาคือสิ่งเดียวที่ถ่วงรั้งสายลมเสรีนี้ไว้ ดูสิครับตัวละครก็ว่าเท่แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องก็ยิ่งดูเท่เข้าไปอีกนะครับเรียกได้ว่าเรื่องราวของยาสุโอะนี้เนี่ยมีแต่ความขมขื่นจริงๆเลยนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าอาจารย์นะครับแต่ก็โดนประณามแบบงงๆแต่ก็อย่างว่าเลยครับถ้ายาสุโอะเนี่ยได้ลองอธิบายเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องราวมันก็อาจจะไม่จบลงแบบนี้ก็ได้ครับและทุกคนเลยครับผมคิดยังไงบ้างกับเรื่องราวของยาสุโอะสามารถพูดคุยกันได้ผ่านคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับวันนี้หมดเวลาของผม Robert Chase แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่กันในโอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย